สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำ อ่าเต้าหู้ทอดเกลือนะคะ อ่า เห็นเต้าหู้แล้วคิดถึง อ่าวัย ในอดีตเนาะตอนที่เรายังเป็นเด็กนะคะยังเรียนหนังสืออยู่เนาะมีเพื่อนพี่อ้อยคนหนึ่งนะคะ เขา อ่าบ้านเขาอะ ไม่มีเนาะเขาเพราะว่าเขาอยู่กับแม่ที่ตาบอดนะคะ แล้วก็คุณแม่เขาก็เลี้ยงเลี้ยงเหมือนกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แล้วก็พี่อ้อยก็จะนั่งทานข้าวกับเขาทุกวัน เพราะว่าสมัยเด็กๆเนาะเราเรียนโรงเรียนวัดเนาะ เราก็พอได้เวลาพักเที่ยงอ่ะเราก็จะเอาข้าวไปนั่งทานกัน ตรงหน้าองค์พระ ก็ก็เลยแบบ เราก็เอ๊ะเรามีกับข้าวไปเนาะมีกับข้าวไปกินทุกวันทุกวันทุกวันเรามีกับข้าวไปใส่ใส่กล่องข้าวไปกล่องข้าวสมัยเด็กๆเนาะก็เป็นกล่องอ่ากล่องอลูมิเนียมนะคะแล้วก็ อ่ามีฝาล็อกเนาะ ก็แม่จะทำแบบนั้นให้ทุกวันของเพื่อนก็เอามาเหมือนกันแต่ว่าของเขาอ่ะกับข้าวของเขาอ่ะก็คือเต้าหู้ทอด เนาะพี่อ้อยก็นั่งทานข้าวไปก็มองไปก็ถามเขาว่า กินกับเราไหมเอากับข้าวเราไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยเนาะเขาก็เขาก็ปฏิเสธนะคะเขาก็ปฏิเสธเพราะว่าเขาก็ไม่ไม่เคยมายุ่งยากอะไรกับเราเนาะ จนกระทั่งแบบมีอยู่วันหนึ่งพี่อ้อยก็ เอาอย่างนี้วันนี้มาเปลี่ยนกันเธอเอาข้าวเธอมาให้เราเราเราทานข้าวเธอเอง แล้วก็เธอก็ของเราก็เปลี่ยนของข้าวกันนะคะเปลี่ยนของข้าวกัน มันเป็นอะไรที่แบบ จะบอกว่ายังไงอะ อร่อยไหม ถ้าไม่มีไม่มีทานเนาะพี่อ้อยก็ว่าน่าจะอร่อย นะคะ ถ้าไม่มีเนาะของสำหรับคนที่ไม่มี ดีกว่าไม่มีอะไรทานใช่ไหมคะ ก็เพื่อนเขาจะทานข้าวกับเต้าหู้ทอดแบบเนี้ยทุกวันทุกวัน จนกระทั่งวันนั้นน่ะพี่อ้อยขอขอเปลี่ยนเปลี่ยนของข้าวกับเขาเขาก็ไม่ยอมหรอก ไม่ยอม เราก็นะเปลี่ยนกันวันนี้ลองลองดู มาเปลี่ยนกันทานอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็ยอมแล้วเขาก็นั่งยิ้มพอเห็นเรานั่ง ทานแรกๆพอทานเข้าไปคำหนึ่งมันก็อืมมันก็ก็แปลกดีอะเนาะเพราะว่าเต้าหู้มันก็เค็มๆแล้วก็อ่าเนื้อมันก็เป็นเนื้อถั่วแบบข้างในอย่างเงี้ยเนาะข้างนอกก็จะเค็มๆก็เราก็ว่ามันก็แปลกดีแต่พอ ถ้าทานนานๆไปอะ เราจะทานได้อย่างเขาหรือเปล่า นะคะพี่อ้อยเรียน สนิทกับเขาตั้งแต่ปหนึ่งเนาะสมัยที่เข้าโรงเรียนใหม่ๆเด็กนักเรียนสมัยก่อนเนี่ยเข้าเรียนตอนอายุแปดขวบนะคะเด็กต่างจังหวัดเนาะ สมัยนี้ สมัยนั้นพี่อ้อยเท่าไหร่อ่ะ สองพันห้าร้อยแปด <laughs> หลายๆคนก็คงไม่ทันพี่อ้อยเนาะพี่อ้อยหนีไปไกลแสนไกล อืม ก็ ก็ไปทานกับเขาก็ คำแรกก็อร่อยคำที่สองก็อร่อยพอคำที่สามชักจะติดคอแล้วตอนเนี้ย เริ่มจะติดคอแล้วนึกสงสารเพื่อนขึ้นมาก็เลยบอกกับเขาบอกว่าต่อไปนี้เวลาทานข้าวอ่ะ เรามาแบ่งกับข้าวกัน ก็คือให้เขาทานกับเราได้สมมติวันนี้พี่อ้อยมีหมูทอดมีกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยเพราะว่าสมัยก่อนนี่กุ้งกุ้งแม่น้ำจะถูกมากเนาะ แล้วก็ตรงที่เตี่ยพี่อ้อยทำงานอยู่ก็ก็ใกล้ใกล้กับแม่น้ำ ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำล้วนๆเนาะก็จะถูกมากๆเลยกิโลไม่กี่ตังค์สมัยก่อน ที่บ้านทำกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยแม่น้ำอ่ะจะเป็นทำเป็นกำมังเลยเพราะว่าที่บ้านลูกเยอะ แต่เพื่อนเขาไม่เคยได้ทานแบบเรา เอาไว้เดี๋ยววันไหนพี่อ้อยจะมาเล่าเรื่องเพื่อนคนนี้ให้ฟังนะคะในช่องหลอนของพี่อ้อยเนาะก็ไม่มีอะไรหลอนนะคะแต่เพียงแต่ว่า ความประทับใจในวัยเด็กของเราเนาะ ทอดให้เกรียมๆเนาะ อันนี้เวลาทอดใส่เกลือลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปก่อนเขาจะได้ไม่ติดกระทะหนึ่ง แล้วก็เนื้อเต้าหู้เขาก็จะเค็มๆหลังจากที่เราทานกับข้าวแล้วอ่ะ เรายังสามารถเอาไปทำกับข้าวได้อีกนะคะหลากหลายเลยเนาะ สำหรับคนที่ทานมังสวิรัตินะคะ อันนี้เต้าหู้ซื้อมาจากเมืองทอง เต้าหู้เมืองทองเขาอร่อย ประมาณนี้เลยค่ะเต้าหู้ทอดเกลือ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ไปทานกับข้าวได้เลยเนาะ จะทานกับข้าวต้มข้าวสวย ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากง่ายๆ ก็ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยจะตอบน้องๆช่วงนี้ก็ได้เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็จะไปเปิดคลิปไว้ให้นะคะ ก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องไฮซีด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ